ดรแอร์รุ่น Dragon Force พลังมังกรพิฆาตเชื้อกลางอากาศ
ถือเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่มีแนวคิดชัดเจนภายหลังจากที่คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติมีมติถอดนายสุชาติสวัสดิ์ศรีออกจากความเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปีพ.ศ. 2554 ด้วยคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์พร้อมดำเนินการประชุมคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติอีกครั้งเพื่อรับรองมติที่ประชุมดังกล่าวก่อนส่งเรื่องแจ้งไปยังนายสุชาติว่าหากต้องการคัดค้านมติดังกล่าวให้ส่งเรื่องคัดค้านมายังคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติภายในไม่เกิน30วันหลังมีการประกาศมติดังกล่าวและแม้ว่านายสุชาติจะยืนยันชัดเจนว่าไม่หวั่นไหวต่อกรณีดังกล่าวและเมื่อหนังสือถอดถอนมาถึงเพื่อให้อุทธรณ์ไม่ว่าข้อกล่าวหาจะเป็นเช่นใดตนก็จะไม่อุทธรณ์แต่ภายหลังกลับแจ้งผ่านเฟซบุ๊กว่าได้มอบอำนาจให้ทนายจากภาคีนักกฎหมายเพื่อสิทธิมนุษยชนดำเนินการยื่นอุทธรณ์ฟ้องร้องคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรมโดยระบุว่าการยกเลิกเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติในครั้งนี้เป็นการตั้งใจทำให้ตนเสียหายอับอายไม่จบเท่านั้นนายสุชาติพร้อมด้วยทนายความจากภาคีนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนยังยื่นฟ้องคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติและกระทรวงวัฒนธรรมเพื่อขอให้ศาลปกครองทบทวนตรวจสอบการใช้อำนาจและเพิกถอนมติของคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติโดยเจ้าตัวโพสต์ประกอบว่าวันนี้มีศิลปินแห่งชาติคนอื่นๆมาร่วมสนับสนุนการฟ้องคณะกรรมการวัฒนธรรมและกระทรวงวัฒนธรรมที่ศาลปกครองสักหนึ่งคนหรือไม่คำตอบคือ no พร้อมระบุเหตุผลว่าเพื่อทวงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และเสรีภาพของการเป็นศิลปินและเพื่อยืนยันว่าการใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนั้นไม่ใช่เรื่องเสื่อมเสียรวมทั้งการเห็นต่างทางการเมืองก็ไม่ใช่อาชญากรรมพร้อมระบุว่าการมายื่นฟ้องเอาผิดคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติและกระทรวงวัฒนธรรมในฐานะจำเลยเพื่อร้องขอให้มีความชัดเจนโดยให้ทางศาลปกครองเป็นผู้พิจารณาส่วนประเด็นที่มีมติเพิกถอนการเป็นศิลปินแห่งชาติของตนนั้นมติดังกล่าวได้สร้างความเสียหายให้กับตนไปแล้วในรูปแบบของการสร้างความอับอายให้เกิดขึ้นเรียกได้ว่าเป็นคำสั่งโดยมิชอบเพราะตนไม่ได้รับการบอกกล่าวล่วงหน้ากว่าจะมีหนังสืออย่างเป็นทางการมาถึงตนเรื่องที่ถูกสั่งปลดก็ปรากฏในกระแสข่าวไปเป็น10วันแล้วขณะที่นายสุรชัยตรงงามทนายความจากภาคีนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนระบุว่าการยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเป็นผลสืบเนื่องจากที่คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติลงมติยกเลิกการยกย่องเชิดชูเกียรติการเป็นศิลปินแห่งชาติของนายสุชาติโดยกล่าวหาว่าได้ทำการโพสต์ข้อความที่เป็นประเด็นขัดแย้งในสังคมลงใน Facebook เป็นประจำโดยมีถ้อยคำหรือภาพที่หมิ่นเหม่ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นพฤติกรรมที่ขัดต่อวัฒนธรรมไทยและเสื่อมเสียต่อการเป็นศิลปินแห่งชาติไม่เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม ทั้งนี้มติดังกล่าวนั้นเป็นไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและไม่เป็นธรรม ทั้งการลงมติโดยใช้วิธีประชุมลับไม่เปิดเผยข้อมูลข้อเท็จจริงที่นำมาใช้ประกอบการพิจารณาไม่ให้สิทธินายสุชาติชี้แจงโต้แย้งก่อนการลงมติไม่แจ้งข้อเท็จจริงและเหตุผลในการลงมติให้ทราบอย่างชัดแจ้งและการใช้ดุลยพินิจตีความข้อกฎหมายกำกวมตามอำเภอใจขัดต่อเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นที่ได้รับการรับรองคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญและกติการะหว่างประเทศจึงยื่นฟ้องเพื่อให้มีการยกเลิกมติเพิกถอนดังกล่าวพร้อมเรียกร้องให้มีการชดใช้ค่าเสียหายต่อการถูกละเมิดสิทธิในเกียรติยศชื่อเสียงเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างร้ายแรงของนายสุชาติรวม 1.12 ล้านบาทรวมทั้งขอให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวการเป็นศิลปินแห่งชาติของนายสุชาติไว้จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่านายสุชาติจะปฏิเสธว่าไม่มีพฤติกรรมขัดต่อวัฒนธรรมและเสื่อมเสียต่อการเป็นศิลปินแห่งชาติแต่สิ่งที่สาธารณชนได้เห็นบ่อยครั้งคือความนิยมในการแสดงข้อความในการบิดเบือนเสียดสีสถาบันเบื้องสูงอาทิเช่นการโพสต์ว่าวัคซีนพระราชทานสะเทือนใจมากจนธนาธรโดน 112 ใช้ชีวิตประชาชนเป็นเดิมพันแทงม้าตัวเดียวหรือการโพสต์ว่าปีนี้จะพยายามเกรียนให้น้อยลงแต่จะมีชีวิตให้มากขึ้นเช่นออกไปลงถนนเพื่อรอรับวัคซีนพระราชทานรวมถึงยังเคลื่อนไหวต่อเนื่องทางการเมืองโดยเฉพาะการโจมตีรัฐบาลผ่าน Facebook และการนำข่าวมาบิดเบือนกล่าวร้ายต่อการบริหารราชการแผ่นดินและจำนวนไม่น้อยที่พาดพิงไปสถาบันเบื้องสูงล่าสุดนายเทพมนตรีลิมปะพยอมนักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์และนักเทววิทยาได้โพสต์ข้อความลง Facebook ตั้งข้อสังเกตถึงพฤติกรรมของนายสุชาติหลังทำการยื่นฟ้องคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติและกระทรวงวัฒนธรรมเพื่อขอให้ศาลปกครองทบทวนตรวจสอบการใช้อำนาจและเพิกถอนมติของคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติพร้อมทั้งอ้างถึงการทวงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์โดยระบุว่าผมมีข้อสังเกตกับการแสดงออกของลุงสุชาติดังนี้ 1. ที่ผ่านมาลุงแกเสียดายตำแหน่งศิลปินแห่งชาติเพราะมีเงินเดือนสวัสดิการตายไปก็ได้โกศได้รับพระราชทานเพลิงศพศักดิ์ศรีศักดินา 2. การที่ไปร้องศาลปกครองเพราะขอความเป็นธรรมแต่ที่ผ่านมาการแสดงออกทางความคิดและอารมณ์ของลุงก็ไม่ให้ความเป็นธรรมต่อตำแหน่งศิลปินแห่งชาติไม่รู้จักหน้าที่ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีไม่ได้ใช่หรือไม่ 3. ความเป็นมนุษย์ลุงแกมีน้อยจึงขอทวงคืนตลกดีคุณค่าของคำว่าศิลปินก็ไม่จำเป็นต้องมีรางวัลใดๆลุงแกเขียนหนังสือปรัชญาประวัติศาสตร์แต่ยังไม่เข้าใจชีวิตอยากทำอะไรก็เชิญไม่สำเร็จหรอกครับทั้งนี้นายสุชาติเพิ่งจะทำการแชร์ข้อความของธนาพลอิ๋วสกุลบรรณาธิการสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันในการสื่อถึงภาระทางคดีของเพนกวินพาริชชิวรักษ์พร้อมข้อความประกอบว่า315 ปีคดีโทษม.112 ที่เพนกวินจะได้รับจาก 21 คดีกล่าวคือมีโทษรวมกันทั้งหมดมากกว่าอายุของราชวงศ์จักรีอีกด้วย